อาถรรพ์นะครับผมเครื่องรางที่ใช้จะเป็นลักษณะของพรายและชื่อของนี้ก็คือว่าพรายโคตรเฮงนะครับผมมีทั้งแบบธรรมดานะครับผมเป็นผงอาถรรพ์ล้วนๆ ตนพิเศษนะครับผมจะมีทั้งหมด21ตนรุ่นพิเศษนะครับจะฝังตะปูตอกโลงนะครับนี่พิเศษสุดเพิ่มความเฮี้ยนความขลังสำหรับคนที่ต้องการนะครับผมของพกแบบพิเศษเหมือนกันครับทำมาจากผงอาถรรพ์ล้วนๆครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบ สายอาถรรพ์ไม่เข้าตัวแน่นอนใช้ง่ายนะครับผมพกไปอธิษฐานและมีคาถาเฉพาะใช้ทางด้านพนันขันต่อขออธิษฐานเตือนภัย เตือนเหตุเพศภัยต่างๆนะครับผมทั้งเสน่ห์ทั้งเมตตาทั้งอำนาจไปไหนมาไหนก็เหมือนมีบริการเป็นเครื่องรางที่พกง่ายไปไหนก็ให้อธิษฐานบอกก่อนนะครับจะออกไปข้างนอกพบพายโคตรเฮงไปด้วยกันไปช่วยปกปักรักษา มีอะไรมีเหตุเพศภัยใดๆก็ขอให้มาบอกให้มาเตือนทั้งเรื่องโชคลาภเงินทองไม่ขาดมือนะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมในที่นี้นะครับคาถาของพรายโคตรเฮงวิชานี้ก็จะเป็นวิชาพรายกระซิบสุสิสุสังอรหังสุกโตสุสิสุสังพุทธสังยินะครับผมท่องได้เรื่อยๆเลยครับยิ่งท่องเยอะยิ่งดีคนที่มีสมาธิจิตที่นิ่งพอนะครับผมสวดไปเรื่อยๆจะ ได้ยินเสียง พรายกระซิบสวดไปสวดไปแล้วได้ยินเสียงแปลกๆอย่ากลัวนะครับก็ ให้รู้ไว้ว่า เหมือนเขาจะมาสื่ออะไรสักอย่างนะครับวิธีการบูชานะครับผมง่ายๆนะครับผมทุกวันโกนหรือวันพระก็ได้บูชาเหล้า นะครับผมเหล้าขาวก็ได้ใส่เทใส่สักเป๊กหนึ่งอาหารคาวหวานต่างๆนะครับใช้ได้ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆก็วันไหนก็ได้ครับเดือนละครั้งอย่าให้ขาด และถ้าเกิดอยากให้พรายโคตรเฮงชุดนี้มีพลังแรงยิ่งขึ้น ทำบุญอุทิศบุญนะครับผมให้กับพ่อพรายโคตรเฮง นะครับผมเมื่อได้รับบุญแล้วเขาก็จะช่วยเหลือเราได้ในทุกๆทางนะครับผมยิ่งทำบุญได้เยอะยิ่งดีเป็นกุศโลบายด้วย อย่างหนึ่งให้นะครับผมให้คนหันมาทำบุญเยอะๆในหนึ่งหัวมีบางคนอาจจะสงสัยว่ามีพรายอยู่หนึ่งตน หรือว่ามีพรายอยู่หลายๆตน อันนี้บอกได้เลยว่า อาจารย์อธิษฐานไว้นะครับผมขอให้มีได้เยอะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมไปไหนมาไหนก็เหมือนมีบอดี้การ์ดใช้ได้อธิษฐานได้ไม่เข้าตัวของดำของขาวมันไม่มีนะครับมันมีแค่วิชาไสยศาสตร์เท่านั้นเองครับผมใครที่ได้ไปแล้วใครที่บูชาไปแล้วนะครับผมก่อนเอาเข้าบ้านเข้าสถานที่ที่เราพักอาศัยที่นอนที่หลับที่นอนก็ขอให้จุดธูปสัก5 ดอก ถ้าไม่มีธูปก็ไม่เป็นไรก็ จับประตูหรือ เข้าไปในบ้านแล้ว ยกมือไหว้ขอพระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนขออนุญาตให้พรายโคตรเฮงพ่อพาย ที่ลูกได้เอามาขอให้เข้าออกในสถานที่แห่งนี้ ได้ตลอดให้นำเงินนำทองนำข้าวนำของมาให้มาช่วยลูกค้ำคูณหาเงินหาทอง อธิษฐานอย่างนี้ไปเลยครับอธิษฐานไปครับแค่เราบอกพระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนครับผมนำเลยนะครับใครที่แขวนพระอยู่ก็ อย่าห้อยคอไม่ควรห้อยคอดีกว่านะครับผมเรา นึกถึงพุทธคุณมีพระพุทธแล้วก็ให้แขวนคอไว้นะครับอันนี้ก็แยกไว้แขวนเอวไปเลยนะครับผมหรือทำเป็น สร้อยข้อมือไปเลยแยกควรแยกนะครับสำหรับคนที่อยากตั้งบูชาที่บ้านคำถามดีมากครับ ได้และดีวัตถุก็จะตั้งอยู่ที่เดิมแต่เรานะครับผมจะไปไหนมาไหนก็ต้องบอกพ่อพายโคตรเฮงไปด้วยกันนะเราจะไปที่นี่ที่นี่ที่นี่ผมจะไปที่นี่ที่นั่นหนูจะไปที่นั่นที่นั่น ขอให้ไปด้วยกันช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะครับผมมีเหตุเพศภัยใดๆก็ช่วยให้เตือนด้วยนะคะช่วยให้เตือนด้วยนะครับถ้ามีสถานที่ที่บ้านของเราจะมีหิ้งพระ หิ้งเทพ ลำดับชั้นเลยนะครับพระนี่สูงกว่าอยู่แล้วนะครับผม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่คือสูงสุดอยู่แล้วรองลงมาก็เป็นเทพเป็นพรหมเป็นฤาษีเป็นเทวดา รองลงมาอีกก็เป็นกุมารทองหรือ ของอาถรรพ์ พรายโคตรเฮงนี้ก็จะอยู่ควรอยู่ต่ำยังไงก็คืออยู่ต่ำสุดแหละครับต้องให้ต่ำๆล่างๆไว้ก่อนหรือแยกหิ้งแยกไปอีกส่วนหนึ่งเลยได้ยิ่งดี
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะใช้พระผงกระดูกผีแต่ไม่มีกำลังเช่าพ่อท่านฮกหรือว่าวัดอื่นๆที่มีราคาสูงนะครับตอนนี้ทางช่องเครื่องรางมงคลเราแนะนำพระผงกระดูกผีรุ่นใหม่ครับซึ่งผสมผงพรายพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามด้วยนะครับผสมผงพรายพ่อท่านเจิมผสมผงพรายหลวงพ่อเต๋คงทองผสมผงพรายกุมารผสมผงพรายกุมารของหลวงปู่แย้มวัดสามงามด้วยและก็อีกมากมายแล้วเป็นผงพรายใหม่ที่หามาใหม่จากเชิงตะกอนกว่า100 ปี รุ่นนี้เลยครับนี่ครับ พระศรีวลีผงกระดูกผีวัดคงคาเรียบครับนี่ฮะสายสงขลานะครับอันนี้อาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับจะมีโค้ดทุกองค์เลยนะครับอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับหมดไปแล้วนะครับแต่ทางวัดยังมีเช่าอยู่ท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับทางหาดใหญ่ก็สามารถที่จะไปเช่าที่วัดได้นะครับมีประสบการณ์เยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีเป็นชุดกรรมการครับอันนี้ไม่มีเปิดจองนะครับจะให้ไปเช่าได้ที่วัดอย่างเดียวหรือเช่าได้จากกรรมการครับหรือว่าศูนย์จองต่างๆนะครับองค์นี้จะเป็นองค์ลายเสือนะครับสวยงามเลยทีเดียวครับ นี่มวลสารจะผุดขึ้นเต็มๆเลยนะครับเนื้อเนี่ย จัดจ้านเลยทีเดียวครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID @ok007 ได้เลยคราวนี้ต่อไปครับที่แนะนำนะครับจะเป็นพระทางฝั่งประเทศลาวครับนี่ครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงวัดคันแยงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักดังมากนะครับของประเทศลาวและทำไมต้องเป็นพระอาจารย์สมเด็จบุญมีพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงเนี่ยครับท่านคือศิษย์สายวิชาของสมเด็จลุนนะครับซึ่งสมเด็จลุนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์ฝั่งไทยเยอะแยะมากมายนะครับและก็ท่านก็ยังร่ำเรียนวิชาจากพระเกจิสายอาจารย์ซาคำแดงคือในประเทศลาวเนี่ยมี2สายครับที่ใหญ่ๆนะครับดังๆเลยนะครับดังๆถือว่าเป็นอันดับต้นๆเนี่ยก็จะมีอาจารย์ซาคำแดงแล้วก็สมเด็จลุนเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับท่านเรียนสายวิชาสืบทอดมาอย่างถูกต้องคนพื้นที่ก็จะเรียกว่าพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับอันนี้ก็เป็นศรีวลีนะครับพระศรีวลีเนื้อผงพรายนะครับถือว่าเป็น ครั้งแรกของประเทศลาวนะครับที่มีการสร้างเนื้อผงพรายอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับอาจจะมีการสร้างแหละแต่ว่ามีการสร้างมีกล่องมีอะไรชัดเจนแบบนี้คือครั้งแรกของประเทศลาวเลยนะครับ นี่ครับ พระศรีวลีนะครับใช้แทนได้ครับและมีประสบการณ์มากมายนะครับของท่านก็จะมีเป็นสังกระจายด้วยนะครับแบบนี้ครับสังกระจายเนื้อผงกระดูกผีนะครับนี่ฮะ ของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีฮะตอกโค้ดอันเลขนะครับตัวนี้นะ คราวนี้ของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผงพรายนะครับเป็นพระนาคปกผงกระดูกผีแบบนี้ฮะเนื้อเขียวนะครับเดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดูนะครับท่านใดสนใจหลักร้อยเท่านั้นนะผมบอกให้ที่เอาไม้โชว์นะครับหลักร้อยทั้งหมดนะครับนี่ฮะ ผงก็จะขึ้นนะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นพระนาคปกของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับส่วนอันนี้จะเป็นลูกอมครับ ลูกอมสร้างแค่99ลูกนะครับตอกโค้ดมอแบบนี้นะครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเช่นกันนะครับนี่ผงพรายเต็มๆนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะสร้างน้อยมากสร้างไม่ถึงร้อยนี่ ลูกอมผงพรายผสมผงพรายกุมารด้วยจะเรียกว่าผงพรายกุมารก็ได้แล้วก็มีลายเสือฮะ ทั้งสองอันนี้เหมือนกันนะครับฝังตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเมตตามหานิยมนะครับของวัดคงคาเรียบอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็นำเสนอนะครับเป็นแม่นางกวักเนื้อผงกระดูกผีสีเทานะครับ ทุกรุ่นที่บอกมาเนี่ยผสมผงพ่อฮกหมดเลยนะพ่อเต๋ นะครับพ่อแย้มนะครับก็มีกุมารทองด้วยของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเนี่ยมีกุมารทองโดยเนื้อโลหะอุดมวลสารแบบนี้นะครับ มาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะที่สำคัญครับตอนนี้ครับสุดยอดเลยเป็นที่นิยมมากครับพรายโคตรเฮง พรายโคตรเฮงของอาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองครับตอนนี้ท่านใดนะครับสนใจครับติดต่อมาที่ Line ID @ok007 มวลสารเดียวกันกับวัดคงคาเรียบแต่รูปลักษณะของเขาเป็นแบบนี้เลยฮะก็คือเป็นพรายโคตรเฮงเป็นสายพรายเป็นวัตถุพรายเลยใช้สร้างบุญสร้างกุศลนะครับปกปักรักษานะครับตามความเชื่อนะครับเหมือนกับหลวงพ่อฮกเลยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นกรรมการครับรุ่นกรรมการหรือตัวครูนั่นเองนะครับจะสร้างแค่21หัวเท่านั้นนะครับเราสังเกตที่หัวจะมีตะปูตอกสร้างแค่21หัวเท่านั้นตอนนี้ก็มีการเปิดจองใกล้จะหมดแล้วนะครับในส่วนของ21หัวนี้นะครับเปิดให้ดูเลยแล้วกันนี่ฮะลงสีเพ้นสีนะครับมีตะปูตอกลงนะครับแบบนี้นะครับมีโค้ดออ่าง นี่สีแดงครับ ท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์ ID มาที่ @ok007 นะครับขอดูถ้าเป็นตัวที่ตอกตะปู จะเลือกได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เหมือนกันหมดนะครับ เลือกไม่ได้นะครับ เราจะสุ่มให้สำหรับท่านที่สนใจนะครับ พระผงกระดูกผีต่างๆนะครับ ติดต่อมาที่ LINE ID @ok007 ครับ สำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลของช่องเครื่องรางมงคล สามารถเข้าไปที่ www.kruengrangmongkol.com ได้เลยครับ หรือติดต่อในช่องทางเบื้องต้น Line ID @ok007 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล FC หรือที่ TikTok และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างต้นนี้เลยครับ